สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในโคราโบโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับผมได้เตรียม ไอ ดี ที่ผมดอง Ruby ไว้เนิ่นนานแบบมากๆนานจัดๆนะฮะ หกพัน Ruby ตามนี้เลย ผมจะเปิดตามล่าเกียร์โคราโบในรอบนี้แล้วโคราโบในรอบนี้มีความพิเศษยังไงครับ เกียร์ปืนพกของคิสกิออกเป็นปืนแสงนะครับเรียกได้ว่าเป็นโคลาโบแรกเลยนะครับที่หลุดเกียร์แสงออกมานะครับซึ่งเรามองตามความเป็นจริงนะครับเกียร์ออกมาเป็นธาตุแสงเนี่ยในรอบโคลาโบเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับและเราสังเกตได้เลยนะว่า อาเกียร์สามชิ้นจะมีน้ำ ไม้แล้วก็ไฟนะครับในแต่ละรอบเนาะของโคลาโบแปดดาวนะครับที่เป็น อาอาวุธนะครับ แต่รอบนี้นะครับไฟหายออกมาเป็นแสงแทนเพราะฉะนั้นนะครับก็คิดว่าอนาคตน่าจะมีการปรับเร็วๆนี้แต่ไม่เป็นไรครับผมอยากจะเปิดได้แล้วเอามารีวิวให้ทุกคนเห็นกัน <laughs> นะฮะแต่ก็จะยากนิดนึงนะเพราะว่าในทีมผมเนี่ยไม่มีเรนเจอร์แสงนะฮะก็อาจจะทดสอบให้ทุกคนดูไม่ได้ว่าเฮ้ยมันใส่แล้วมันจะได้ไหมไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันไปครับเปิดกันเลยดีกว่า หกพัน Ruby ไปครับ หกพัน Ruby เปิดหมดตัวตู้ยังไม่ buff ด้วยนะครับไปลุยเลยครับสองร้อย Ruby แรกอ่าก็จะมีปืนนะครับผมได้ทำคลิปคาดเดาไปแล้วมีปืนมีนู่นมีนี่แต่สุดท้ายมาเป็นปืนอันเดียวอยู่ๆก็มาเป็นอิฐมาเป็นขนมเฉยเลยผมงงเลยอ่ารอบแรกออกเป็นทางด้านชุดนะครับก็ที่ผมคาดเดาแหละว่าก็ชุดแก๊งเขาแหละหกดาวเป็นการออกแบบใหม่นะครับอ่ะ ต่อครับ ไปครับ อ่าผมดองมาเนิ่นนานเพื่อที่จะเปิดเกียร์ในรอบนี้ จะออกให้ผมหรือเปล่า หกพัน Ruby นะ ได้หรือเปล่านะปืนแสงเนี่ยอยากรู้ว่ามันเป็นแสงของจริงไหม โอ้โห ออกมาเป็นทางด้านเสื้อนะครับอีกแล้วนะครับเสื้อที่สองต่อครับ ไปครับเสื้อโค้ทโอ้โหบูมแมลง โอ้รองเท้าปีก ต่อครับ ลุย ไปไป ปืนปืนปืนคิสกิ โอ้โหปืนคิสกิไม่มาเลยฮะพัน Ruby แรกต่อครับ ไป รอบนี้ผมอยากได้โดนแน่นอนเยอะๆครับผมดองมาต้องนานอ่ะ โอ้โหไม่มาเลยฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด สองพัน นะถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวเรารีเกมกันอ่ะออกแล้วนะครับทางด้านต่างหูของคาคุโจเป็นหลบ skill ลดความเสียหายแล้วก็ลดแร่นะครับอันนี้ก็ได้นะต่างหูของคาคุโจนะครับผมมีธาตุน้ำอยู่เหมือนกันก็ใส่ได้เป็นทางด้านช่องตกแต่งนะครับอ่า แต่ผมอยากได้ปืนแสงครับ เออออกไหมครับปืนแสงอ่ะ อยากรู้ว่าจะออกหรือเปล่า มา มา มามา เอ้ยต่างหูคาคุโจ double ได้เจ็ดดาวมาสองชิ้นแล้วครับต่างหู โอเค เอาไฟมาก็ได้นะผมมีตัวนี่อยู่นะครับไทจิอยู่ ต่อครับ เออแปดดาวก็ได้เพราะว่าไทจิเป็นพลังเหมือนกัน เอ้ย ต่างหูคาคุโจอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหเลสอ่ะผมขอเปิดอีกแปดร้อยแล้วกันนะถ้ายังไม่ได้อะไรนอกจากต่างหูคาคุโจเดี๋ยวรีเกมกัน โอ้โหแปดดาวไม่มาเลยครับเงียบกริบ เออ มาหน่อย แปดดาว แปดดาว โอ้โหเงียบเลยครับอีกสองรอบนะ อ่าเราจะเปิดกันไป สามพัน แล้วเดี๋ยวไปลุ้นกล่องการันตีก่อนกันรีอ่าก่อน เดี๋ยวไปลุ้นกล่องการันตีก่อนที่จะรีเกมเนาะ โอเคสองร้อยสุดท้ายครับแปดดาวไม่โผล่เลยฮะ ไม่ว่าอ๋อได้เจ็ดดาวแล้วอันนี้ต่างหูของอิสนะนะครับอ่า เป็นเกียร์เจ็ดดาวธาตุไฟแล้ว โอเคมา ลุ้นกล่องการันตีกันครับแปดดาวไม่ออกเลยมาครับกล่องการันตี ออกเป็นอะไร สามแปดดาวนะปืนมาสี่ ห้า หกครับ ตามด้วยเจ็ดเปิด กระโดดไปเอายังไม่กระโดดโอ้โหเรียบร้อยเลย เดี๋ยวรีเกมก่อนครับไปครับ โอ้โหเกม LINE Rangers ทำผมไปเจ็บแสบมากครับ ชุดหกดาวออก อะไรเนี่ย แปดดาวดีๆก็มีไม่ออกออกหกดาวเฉย โอ้โห ไอดีจะเกิดไม่ได้เกิดเลยนะเจออย่างนี้ไป อ่าต่อครับอีก สามพัน ครับ เอาสุดนะครับก็น่าจะพยายามรวบรวม ruby ให้ได้ เจ็ดพัน ในรอบนี้นะเพราะว่าเปิดยัน เจ็ดพัน ไปเลยครับยันเลือกไปเลยครับ ไป ปืนมาหน่อยดิปืน โอ้โหชุดหกดาวอีกแล้วนะฮะมาหลอกผมอีกแล้ว ต่อครับปืน โอ้โหปืนไม่มาเลยอ่ะปืน ปืนมา แปดดาวอาวุธไปไหนหมดอ่ะ ไม่ออกเลย โอ้โหทุกคน ดองมาต้องนานดูเกมทำกับผมดิ แปดดาวไม่มีเลยครับผม โอ้โห เงียบกริบเลยฮะแปดดาวจะได้จับปืนแสงไหมเนี่ย <laughs> เออโอ้แปดดาวปืนอะไรเนี่ยเข็มฉีดยา โอ้โห เกม มา มา โอ้โห ชุด โอ้โห ผมมาหาโดนแน่นอนนะเนี่ย ไม่ได้โดนสักชิ้น โอ้โห กลืนน้ำลายเลยฮะตอนนี้นะ เออ เจ็ดพัน Ruby เราครับ กลืนน้ำลายเลยฮะตอนนี้ อ่า เดี๋ยวไปเปิดกล่องการันตีกันนะ โอ้โห อ่ะ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกล่องการันตีกันว่าจะออกเป็นอะไรนะครับ เออ มา กระโดดเจ็ดที หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ตามด้วยเจ็ดครับ เจ็ด ไป แปดดาว โอ้โห ได้มาแล้วครับทางด้าน ชิ้นที่ดีที่สุดนะฮะ แล้วเกียร์นี้เหมาะกับทางด้านของตัว อ่า ไมกี้นะฮะ หรือมันจิโร่ แต่ผมก็ใส่ให้ตัวนี้ได้อยู่อะ แต่มันไม่ตรงท่าเลยดิ แต่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ เออ ไป คิดว่าน่าจะต้องตามล่าทางด้าน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ต้อง ต้องตามล่าทางด้าน อ่า ตัวละคร ไมกี้ อ่า เพราะว่าเราได้เกียร์แปดดาวเข้ามา แต่ปืนไม่โผล่เลยครับ ปืนไปไหนเนี่ย <laughs> ปืนไปไหนก่อน ไม่มีปืนเลยอ่ะ โอ้โห แล้วเปิดกัน ไม่ได้ปืนเลยฮะ โอ้โห ไม่มาเลยฮะ อ่ะ สองร้อยสุดท้าย ไอ้ สี่ร้อยสุดท้ายครับ ไป ปืนจะออกมาไหมเนี่ย จังหวะสุดท้ายเนี่ย มาหรือเปล่า เออ เรียบร้อยนะครับผมก็จบนะฮะ หกพัน Ruby ได้แปดดาวโดนแน่นอน ไม่ใช่โดนแน่นอน ไม่ใช่ damage โดนแน่นอน เป็นของสายพลังโดนแน่นอนอีก โอ้โห จะปวดหัว หัวจะปวดเลยนะครับ เออ แต่เราได้เจ็ดดาวมาเยอะนะครับ แต่แปดดาวได้น้อยมากครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิด F ทิ้งไปหน่อยนะ อ่ะ โอ้โห ปวดหัวเลย หัวจะปวดเลยฮะ โดนแน่นอน ไม่มาเลยนะครับ เออ อ่ะ ต่อครับ เอาให้หมดนะฮะ อ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ผมก็คลิปนี้ถือว่าไม่สำเร็จนะ หกพัน Ruby ผมไม่ได้ปืนเลยนะฮะ แต่ช่องตกแต่งเนี่ยมาเยอะนะครับ มาประมาณเอ่อสี่ชิ้นนะครับ บวกกับไอ้แปดดาว อันนี้ออกมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ก็ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ช่องแรกเนาะ เปิดกล่องการันตีได้มา เป็นทางด้านนี่ครับ โดนแน่นอนแต่คล้ายๆไม้สิบปีอะแต่มีความพิเศษนะครับ ก็คือมี skill ที่สร้างความเสียหายของโจมตีพื้นที่ด้วยนะครับ ก็ตึงๆนะฮะต้องล่าไมกี้ให้ได้นะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ